เจริญธรรมค่ะ เฉงมั่นมิ่งบุญนะคะ วันนี้นะคะจากแพทย์วิถีธรรมก็เราเข้ามาในพื้นที่ใหม่นะคะ ตรงข้างหลังพระแม่ธรณีเนี่ยนะคะ เข้ามาจริงๆก็คือตั้งใจจะวันที่หนึ่งแต่มาเซอร์เวย์ก่อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าเอ๊ะช่วงเวลาที่เรารับงานเนี่ยช่วงบ่ายสองนะคะ ถึงสามทุ่มเนี่ยเมนูอาหารอะไรที่จะเหมาะสม และก็เหมาะกับกำลังแรงงานของพวกเรานะคะ ก็มองไปมองมาเพื่อเราแจกข้าวเยอะค่ะ สถานการณ์เราก็คือช่วงบ่ายสองนะคะ ถึงสี่โมงเนี่ยจะเป็นอาหารเย็นๆนะคะ เป็นของว่างเบาๆค่ะ ซึ่งการตอบรับดีมากค่ะ เป็นอะไรที่ทหารเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เป็นฝ่ายเสิร์ฟฝ่ายตักเนี่ยสบายใจในการเสิร์ฟและตักค่ะ เพราะว่าไปหายค่ะ เป็นลักษณะของการที่เอ่อตักไม่ทันคนทานค่ะ ส่วนช่วงเย็นนะคะ เราก็จะเป็นเมนูหมี่นะคะหมี่เราก็ไปมองในท้องตลาดแล้วค่ะโรงบุญเราเพื่อนเราส่วนใหญ่จะทำหมี่ที่เป็นลักษณะสีน้ำตาลสีซีอิ๊วเราประเมินกันก็คือ อืม <laughs> ถ้าเราทำหมี่ซีอิ๊วด้วยนะคะ แต่เราไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยทั้งรูปลักษณ์และหน้าตาเนี่ยเราอาจจะด้อยกว่าเพื่อนไปนิดนึงนะคะ เราก็วันแรกเราเริ่มที่สีชมพูค่ะนะคะ เมื่อวานเนี่ยก็จะออกเป็นสีขาวค่ะ เพื่อให้เกิดความแตกต่าง แต่ตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะของสถานการณ์โรงบุญต่างๆเนี่ยค่ะ คือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เนื่องจากว่าคนเนี่ยจะมาอยู่ประมาณแถวกอและขอ แม้เรารับผิดชอบนะคะ แต่เพื่อนเราก็ช่วยกันเต็มที่นะคะ เพราะนั้นเราก็จะไปประเมินตลอดเวลาว่าเอ๊ะเพื่อนเราทำอะไรอยู่หรือเปล่า เราจะหลบอะไรดี หรือเราต้องเตรียมอะไรไว้นะคะ ก็เป็นลักษณะพึ่งพาอาศัยกันค่ะ นะคะ เมื่อวานนี้ เอ่อโรงครัวรวมใจไทยทำเพื่อพ่อทำไข่เจียวแล้วไปให้ทหารตักแล้วเหลืออยู่ ก็ทางทหารก็ถามว่าเออพี่คะจะพอผสมผสานกับกะเพราโปรตีนเกษตรของเราได้ไหมนะคะ ก็กังวลเรื่องมังสวิรัติอยู่ แต่สุดท้ายค่ะ อาหารที่ทางกองทัพไทยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในช่วงสิบวันนี้แจกก็คือข้าวไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหมูสับบวกกับกะเพราโปรตีนเกษตร และบางกล่องก็มีแต่โปรตีนเกษตรนะคะ ก็เป็นลักษณะผสมผสาน ซึ่งทุกคนก็รวมรวมกันทำค่ะ บรรยากาศของการเสิร์ฟโดยเจ้าหน้าที่นะคะของกองทัพไทยนะคะ แต่ละวันเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ใหม่ๆนะคะ รับเวรกันมาอย่างตรงที่เรารับผิดชอบกขเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ท่านนะคะ ก็มาตั้งแต่เขารับเวรตั้งแต่ตีสี่ยันสามทุ่ม สิ่งที่เราประทับใจคือหนึ่งประชาชนเนี่ยก็รู้สึกดีนะคะแบบมีทหารนะคะใส่ชุดข้าราชการเนี่ยไปต้อนรับเขานะคะในแง่ของตัวของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเท่าที่คุยเนี่ยมีหลายท่านค่ะที่หลังจาก บอกว่าหลังจากที่หมดหมดการที่ต้องเข้าตามทำตามภารกิจแล้วถ้าว่างเนี่ยจะขอมาสมัครเป็นจิตอาสาช่วยแจกค่ะคือทุกคนได้รับหลายคนได้รับ ปิตินะคะจากการเป็นผู้ให้นะคะมันทำให้ ได้เห็นถึงพลังของแต่ละท่านนะคะที่มีจิตใจที่อยากจะให้และพอมีโอกาสที่ได้เป็นผู้ให้แล้วเนี่ยค่ะก็รู้สึกอยากจะให้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับป้านงเยานะคะป้านงเยาก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะคะที่พับกระทงกระดาษนะคะมาให้กองทัพธรรมตลอดนะคะ ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการย้ายที่อยู่ของกองทัพธรรม
โอ้มาลำบากมากเลยมาแท็กซี่ลงแท็กซี่เสร็จแล้วก็ไปประตูสี่หน้าธรรมศาสตร์แล้วก็หิ้วมากับน้อง แล้วก็ จ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเอามาทั้งหมดสองพันกว่าอันมีช้อนมาสี่หกร้อยด้วยวันนี้มากกว่าทุกเที่ยว
สองพันกว่านี่ได้มายังไงคะ
ก็ให้พวกน้องๆพับที่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยในซอยทั้งซอยช่วยกันทำ
บ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จรัญยี่สิบห้าค่ะ แล้วน้องก็อยู่แถวบ้าน
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นยังไงคะการพับกระทงแล้วมาส่งที่สนามหลวงรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจมากเลยเนี่ยแบบว่ารวมใจกันหมดเลยช่วยกันทำคนไม่เป็นก็ให้หัดให้เป็นหมดเลย
ค่ะ
อย่า
แล้วของพี่ล่ะคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
อ่าอ่าแนะนำตัว
ค่ะนวรัตน์อิศรางกูร ณ อยุธยาค่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยกับป้าช่วยกันซื้อช่วยกันพับก็ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยค่ะ ก็มาด้วยกันเนี่ยค่ะ
หมดไปกี่บาทแล้วคะกับการซื้อกับอ่า
โอ้ เราจะไปคิดถึงเรื่องนั้นค่ะเอาแค่ว่าเรามีใจอยากทำ
อย่าอย่าไปคิดถึงนั้นนะบางทีก็ ใช่ บางทีก็ลูกหลานมั่งช่วยเพื่อนมั่งเขาซื้อกระดาษมาให้
อือฮึ
ทีนั้นก็สิบปึกห้าปึกแล้วแต่แล้วกระดาษเหมือนกระดาษขาวเนี่ยหลานหลานสาวทำสรรพากรเขายกไม้เป็นเข่ง
ค่ะ
แล้วมีกระดาษพวกขวัญเดือนพวกอะไรนี่เขาก็ให้ทุกคนเลย ช่วยกันหมด
อ่าค่ะนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการทำความดีเพื่อพ่อนะคะขอบคุณทั้งคู่ค่ะ
นะ ค่ะค่ะ